สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราทำเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 18 ถึง 20 นะเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 18 ถึง 20 นะครับอาจารย์เปาโลได้ ทิ้งท้ายในจดหมายฝากถึงพี่น้องที่มีเอเฟซัส ในข้อ 18 ได้พูดถึงเรื่องของการอธิษฐาน นะเรื่องของการอธิษฐานนะเราเข้าใจ ผมเชื่อว่าเราเข้าใจทุกคนนะในเรื่องของการอธิษฐาน อธิษฐานเป็น <coughs> การสร้างความสัมพันธ์ใช่ไหมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเป็นการพูดคุย นะครับก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราว่าให้เราอธิษฐาน ด้วยความเพียรนะเผื่อธรรมิกชนเผื่อข้าพเจ้าเผื่อก็คืออาจารย์เปาโลนะครับ นั่นคือมุมมองของอาจารย์เปาโลที่มีต่อการอธิษฐานนะครับ เรากลับมานิดนึงว่าชีวิตเราเราอธิษฐานเมื่อไหร่ เมื่อมีปัญหาเมื่อ ต้องการความช่วยเหลือเมื่อต้องการอะไรบางอย่างที่เราอยากจะได้มาก <laughs> เราต้องอธิษฐานแต่ว่าหลายครั้งในสภาพการปกติบางทีเราก็ละเลยนะละเลยในการอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าละเลยในการเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าในเรื่องของการอธิษฐาน นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลหนุนใจเราให้เรามีชีวิตที่มีการอธิษฐานมากขึ้น นะมีวินัยในการอธิษฐานมากขึ้นนะครับ อธิษฐานเผื่อคนอื่นเผื่อ พันธกิจเผื่อสิ่งต่างๆมากมายที่เรามีโอกาสสัมพันธ์ด้วยนะเพราะฉะนั้น อาจารย์เปาโลให้เรากลับมาแล้วก็ทบทวนมาอัปเดต <laughs> มาอัปเดตการอธิษฐานของเราการใช้ชีวิตในการอธิษฐานเราว่า เรา อธิษฐานมากน้อยแค่ไหนเราเอาจริงเอาจังกับการอธิษฐานมากน้อยแค่ไหนอย่างที่บอกว่าหลายครั้งเราก็อธิษฐานเพื่อตัวเราอย่างเดียว นะพุ่งเป้าไปที่ความต้องการของเราว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่ง หลายครั้งพระเจ้าก็ไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเราในสิ่งที่เราต้องการ ใช่ไหมฮะ อาจจะตอบอย่างอื่นโอเคสิ่งเหล่านี้เราก็เรียนรู้มาเยอะนะครับว่าหลายครั้งคำตอบของพระเจ้าก็ไม่ตรงใจเราครับแต่ว่าเราก็ยังคงต้องมีท่าทีในการอธิษฐานอยู่เสมอๆนะเพื่อชีวิตเราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยู่ตลอด นะครับอย่างที่บอกว่าการอธิษฐานเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า นะครับถ้าเราไม่อธิษฐานกับพระเจ้านั่นแสดงว่าเราไม่ค่อยได้คุยกับพระเจ้าเท่าไหร่ นะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในชีวิตเราอยู่ตลอดเวลา ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ